วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเงินกันนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องการ Channel นะ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Blox fruit กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนฟาร์มเงินนะครับ ว่าฟาร์มยังไงนะ อย่างแรกอะถ้าทุกคนเริ่มมาทุกคนก็จะเกิดอยู่เกาะใช่ไหม ก็คือไอ้จุดแรกเนี่ยเงินทุกคนจะได้ไม่เยอะใช่ไหมทุกคน แต่ผมมี trick ครับทุกคน ถ้าทุกคนแบบเล่นเกาะไหนจนเทพแล้วแบบเล่นเกาะนั้นแบบชิวๆแล้วอย่างเช่น ทุกคนอยู่เกาะท้องฟ้านะครับ และทุกคนสามารถสู้กับเกาะทหารเรือมารินฟอร์ดได้แล้วนะ ทุกคนก็มาฟาร์มเงินจุดนั้นเลยนะครับ ถ้าทุกคนฟาร์มเวลได้แบบพอได้แล้วอะทุกคนไปตีบอสนะครับอ่ะจุดที่ผมแนะนำจุดแรกนะครับ ก็คือเกาะ นะครับมารินฟอร์ดนะโอเค มารินฟอร์ดนะทุกคนมีอาลองเกิดปะวะ ผมแนะนำให้คนซื้อปืนด้วยนะครับ ในการลุยนะ แต่ยิงต่อๆไปเฉยๆนะ ไม่ได้ซื้อแบบจริงจังนะครับ เล่นแบบขำๆนะ นี่ครับ flintlock ใช่ปะอันนี้เป็น flintlock นะครับ นี่เลยยิงต่อๆไปได้นะ โอเค ให้ทุกคนไปนะครับ ไปที่เกาะมารินฟอร์ดนะ โอเค เมื่อทุกคนมาถึงนะครับ ที่มารินฟอร์ดก้าเหมือนเดิมนะ ให้ทุกคนมารับ quest นี่นะครับ quest อันนี้ นี่ครับ แล้วให้ทุกคนจัดการมันเลยแบบชิวๆผมใช้แล้วผมได้เป็นล้านนะที่ผมได้เนี่ยทุกคนก็จะได้เงิน 15,000ครับ EXP อาจจะได้น้อยแต่ว่าช่างครับ คือเอาไว้ฟาร์มเงินนะเว้ยคือถ้าทุกคนฟาร์มมันมี2 trick นะครับ trick แรกก็คือมาตีบอสพวกนี้แหละนะ 15,000นะคนขนาดได้10,000 60รอบก็ได้600,000แล้วนะเราคิดดูครับ15,000ได้เท่าไหร่60รอบนะ มันแบบได้เยอะมากครับ1 ชั่วโมงอ่ะทุกอาสมมตินะ15,000ต่อละนาทีนะครับ นาทีนะครับ1 นาทีเท่ากับ15,000นะ คือแบบเยอะมาก เกาะต่อไปที่คนไม่ให้ไปฟาร์มนะครับ ก็คือเกาะของ Warden นะครับ แต่ Warden ก็โหดเหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนยังเลเวลแบบสู้กับ Warden ยากอยู่ก็มาฟาร์มเกาะนี้ก่อน ถ้าเลเวลสู้กับ Warden เราก็ฟาร์ม Warden นะ นี่คือการวิธีฟาร์มแล้วแต่ผมชอบเกาะนี้มากกว่านะฟาร์มได้กว่า แล้วไม่ต้องรอให้มันเกิดครับ ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ก็มาตีเลยนะ โอเค ไปดู trick ที่2กันครับ โอเคนะครับทุกคนนี่นะ นี่คือจุดที่ฟาร์มเงินได้แล้วนะครับ คือแบบฟาร์มแต่ว่ามันเป็นสองมันมี trick อันนี้คือ trick ที่2นะ ให้มารับ quest ครับ Desert นะครับ นี่นี่นี่ Desert Bandit นะ แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆเลยครับฆ่าแต่ Desert Bandit ล้วนๆเลยนะ แล้วก็รับ quest ฆ่าแล้วก็รับ quest เรื่อยๆครับ อย่าไปหวังไอ้นี่ก่อนนะถ้าทุกคนฆ่าไปเยอะๆแล้วเนี่ย 4,000นะครับ 4,000คือก็ถือว่ามันน้อยนะ แต่ลองคิดดูครับ 4,000เนี่ยหลายรอบมาก คือ ถ้าทุกคนไม่ใส่โค้ด FP คูณ2เลยอะแล้วทุกคนฟาร์มจนถึงเลเวล90อะกี่รอบนะครับ กว่ามาดูกัน สมมุติมาขึ้นทีละเวลนะ4,000คูณ30นะทุกคนเห็นปะ แบบ คือได้ประมาณ120,000นะครับ นับแล้วได้ประมาณ120,000นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่ เกาะต่อไปก็คือ เกาะหิมะนะครับ มันก็ไม่ได้ไอ้นี่มากหรอก โอเคนะเดี๋ยวเราไปเกาะหิมะกันเถอะ นั่นนะครับเกาะหิมะก็จะอยู่หลังเกาะนู่นนะครับ เดี๋ยวกันมีผลเกิดบ้างวะเดี๋ยวมาดูผลขายด้วยมึงนะครับถ้าทุกคนมีเงินเนี่ยจะสุ่มผลได้ถ้าทุกคนแบบมีเงินสุ่มผลแล้วมันเกลืออะไรอย่างเงี้ยได้แต่ผลอะไรก็ไม่รู้ผลสปินผลระเบิดอะไรเงี้ยโอ้เอาไปทำไม มาเอาผลแบบนี้ดีกว่าครับนี่ ผลแสงผลไฟ ผล มืดนะครับผลความมืดผลทรายผลแมกมาผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บางคนเอาแบบเอาผลสายฟ้าไปเลยนะเว้ยบางคนก็เอาแบบผลในนี่ไปเลยอ่ะแบบโห ก็อยากได้เหมือนกันนะผลหิมะยังไม่มีเงินเลย ก็คือผมไม่ได้ฟาร์มบ่อยไง โอเคไปเกาะหิมะกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับมาทั่วมาคนแต่ตอนนี้ผมมีนี่ครับนี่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 ผลสายตื้นนะครับ skill เดียวเอามาทำไม skill เดียว <laughs> มาให้ทุกคนขึ้นมาแล้วนะครับมารับ quest นี่เอาคุณผู้หญิงฟาร์มอยู่ ให้มารับ quest นี่ครับ Snow Bandit เฮ้ยมีผลแสงด้วยโอ้โห กล้ามาท้ากับพี่เหรอ อ้าว เอา เฮ้ยมันไม่ปล่อย skill เลย <laughs> เรียบร้อย นะครับถ้าทุกคนรับแล้วเนี่ย ให้มาไอ้นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมค่ายดูแล้ว Snow Bandit นะ เขาไม่ต้องไปสนใจเงินก่อนเอาแต่เลเวลล้วนๆเลยครับถ้าสมมติทุกคนไม่ซื้ออะไรจะถึงเลเวลตันนะ <laughs> ผมว่า challenge นี้น่าทำนะเว้ยไม่ซื้ออะไรสักนิดเลยอะใช้แต่หมัด combat ล้วนๆอะ ได้แต่ของฟรีล้วนๆนะทุกคน จะถึงเลเวลตันอันนี้คือน่าคิดมากเลยนะว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ รออีกชุดหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมอาจจะพังเร็วไปหน่อยผมใช้หมัดมังกรก็ได้ไม่ได้ใช้ไอ้นี่มาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับปืนก็ได้ ฟาร์มปืนได้ไหม เห็นปะ เฮ้ย โอเค ผมได้ mastery แล้วนะครับนี่ทุกคนก็จะได้ 5,000 นะครับทุกคนถ้าใครมีเงินคูณ2ก็จะดีมากนะ แต่ผมสำหรับสายฟรีนะครับ 5,000 นะครับเยอะมาก2รอบก็ได้หมื่นแล้วทุกคน คือแบบ ไอ้นี่มากเลย 5,000 คูณเท่าไหร่ ถ้ารับ quest เนี่ยจนถึงเลเวล120ก็นานนะเว้ย snowman ก็ ผมรู้สึกว่ามันก็เพิ่มมาแค่500เองนะแต่ถ้าใครจะฟาร์ม EXP ก็ได้อยู่ เพราะเขาปรับแล้วนะครับ เยติก็ได้ ตีเยติก็ได้นะครับนี่เยติได้หมื่นเลย ตุ้มโอเคไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เยติเสร็จก็มารับ Snow Bandit แล้วก็ฟาร์มประมาณ 3-4 รอบก็มาตีไอ้นี่โอ้โหเร็ว ครับ แต่ผมรู้สึกนะเกาะ Water Seven รู้สึกแบบไม่เหมาะการฟาร์มเงินเลยถึงเงินมันจะได้ทีละหมื่นก็เหอะนะ คือแบบได้เยอะนะเว้ยเงินแต่ละ quest อะแต่ว่าคือปัญหาอย่างนึงคือมันเป็นติดขอบทุกคนมันทำให้เราฟาร์มช้านะ เอ้ยเกาะท้องฟ้าก็ได้นะครับทุกคนเกาะท้องฟ้าเดี๋ยวผมจะไปตี นะ ยิ่งทุกคนมีของดีๆทุกคนก็จะยิ่งฟาร์มเร็วนะครับ ทุกคนก็จะได้เงินนะเนี่ยครับผมฟาร์มแค่วันเดียวนะครับผมได้ล้านเลยนะเยอะนะทุกคนเยอะมาก ความจริงผมได้1.2 ล้านนะ ไปสุ่มผลมาแล้วครับ แต่ผมแนะนำนะครับเป็นการฟาร์มที่ดีแต่จุดต่อไปก็คือ Warden นะครับ เออ Warden นะ Warden ก็ฟาร์มดีนะทุกคน อันนี้ครับคือเกาะโอ๊ยจะตกน้ำโอเคนะครับ นะอย่าลืมเหมือนเดิมนะโอเคแล้วก็หานะครับโดฟามิงโกไม่มีโดฟามิงโกก็ตีตัวเดิมเลย นี่ครับเชฟ Warden นะ รู้สึก Warden มันไม่ค่อยจำเป็นอะไรขนาดนั้นผมแนะนำนะให้ทุกคนตีเชฟ Warden กับไอ้นี่ก็พอโดฟามิงโกนะครับ เอาไปกินสักหน่อยไหม เออตีช้าเหมือนกันนะโอเคตีแล้วครับก็ตีเจ้าโดฟามิงโกด้วยนะถ้ามันเกิดก็ตีไปด้วยครับฟาร์มเรื่อยๆครับ25,000ทุกคน คือแบบ5 รอบไป100,000อ่ะโอ้โห ฟาร์มแบบ easy มากๆเลยครับ แต่มันอยู่ที่เรื่องการไอ้นี่เลยนะ คือ ทุกคนต้องตี2ตัวเลยนะ ผมว่าตีเกาะนี้นะ25,000นะครับได้หลายรอบมาก5 รอบก็ได้100,000ละ10 รอบได้200,000นะครับเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โอเคก็หมดกับการสอนฟาร์มเงินนะสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ bye นะครับเจอกันคลิปหน้า bye คลิปหน้าการรีวิวผลฟีนิกซ์นะอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับเป็นการรีวิวผลฟีนิกซ์นะ bye